ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นความรักแบบรายธาตุค่ะ จะเป็นของชาวธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำมีราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นคำทำนายแบบรายเดือนค่ะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 นะคะ แล้วในคลิปนี้ก็จะเป็นดวงโดยรวมทั้งหมดค่ะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ดูได้ทุกสถานะเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่หรือจะแอบรักแอบชอบก็สามารถดูในคลิปนี้ได้ค่ะ ในช่วงแรกเนี่ยกวางจะเปิดถึงเหตุการณ์เรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขาก่อนนะคะ ว่าช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ถ้าเหตุการณ์ที่กวางพูดไปค่ะ ตรงกับคุณอย่างน้อย1เหตุการณ์นะคะ คุณก็สามารถดูคลิปนี้ได้จนจบทั้งคลิปเลยนะคะ ไม่แน่คำทำนายในคลิปนี้อาจจะเป็นคำทำนายของคุณโดยเฉพาะก็เป็นไปได้ค่ะ ส่วนท่านใดสนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ตอนนี้กวางเปิดรับดูดวงส่วนตัวค่ะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างนะคะ หรือไม่ก็สแกน QR code ด้านริมนี้ค่ะ หรือว่าจะแอดมาเลยก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Kwang Tarot ค่ะ กวางฝากกดไลค์นิดนึงนะคะ แล้วก็กดติดตามกวางด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่าในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะกวางเปิดไพ่ไว้ให้แล้วส่วนหนึ่งค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะเป็นไพ่สี่เหรียญค่ะ แล้วก็ตามด้วย The Star ค่ะ แล้วก็ Hermit นะคะ คนที่คุณคุยนะคะอาจจะเป็นชาวราศีกันค่ะ หรือไม่ก็เป็นชาวราศีกุมค่ะ สามารถดูวันที่เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ หรือไม่นะคะ เขาคนนี้อาจจะมีอายุมากกว่าคุณ 5 ปีหรือ 10 ปีก็เป็นไปได้นะคะ ก็คือคุณ2คนเนี่ยมีช่องว่างระหว่างวัยค่อนข้างเยอะก็เป็นไปได้ค่ะ ดูจากไพ่3ใบนี้นะคะ ช่วงนี้ชาวธาตุน้ำอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากอยู่คนเดียว อยากอยู่เงียบๆ อยากใช้เวลากับตัวเอง ไม่อยากสุงสิงอะไรกับใครมากนักนะคะ มีความแบบ slow motion เฉยๆนะคะ อยากบางท่านเนี่ยอยากจะอ่านหนังสือเงียบๆคนเดียว ดูหนังคนเดียวนะคะ ทำกิจกรรมอะไรหลายๆอย่างคนเดียวอะค่ะ อันเนี้ยมันสามารถสลับกันได้นะคะ อาจจะเป็นตัวเขาคนนั้นก็ได้นะคะ ทำไมช่วงเนี้ยเขาไปไหนมาไหนไม่ค่อยต้องการเราเลย ไม่ค่อยปรึกษาเราเลยนะคะนะแสดงว่าช่วงเนี้ยเขามีความรู้สึกว่าอยากอยู่นิ่งๆเฉยๆเงียบๆอะไรแบบเนี้ยนะคะแล้วอีกอย่างค่ะไพ่3ใบนี้มาบ่งบอกถึงใครที่เป็นคนโสดนะคะ ก็ยังรู้สึกว่ายังอยากจะโสดอยู่ นะคะไม่ค่อยอยากจะสุงสิงอะไรกับใครมากนักนะคะอยากอยู่คนเดียวอยากมีพื้นที่ส่วนตัวไม่อยากจะแชร์พื้นที่ส่วนตัวให้ใครเลย เบื่อกับการที่จะต้องมานั่ง take care คนอื่นนะคะหรือว่ารับรู้ความรู้สึกของคนอื่น แบบนี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูอีกนะคะว่ามันมีอะไรเพิ่มเติม นอกจากคำว่าเบื่อไหมกับการอยากอยู่คนเดียวไหมนะคะไพ่ใบต่อมานะคะไพ่3ไม้ค่ะไพ่7ดาบค่ะแล้วก็5เหรียญกวางแยกเรื่องราวแบบนี้ค่ะว่าการที่คุณเบื่อนะคะการที่คุณรู้สึกว่าอยากอยู่คนเดียวเงียบๆไม่ได้อยากที่จะมีปฏิสัมพันธ์อะไรกับใครนะคะหนึ่งนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าคู่ของคุณเนี่ย เป็นคู่ที่มีระยะทางก็คือ long distance เนอะต่างคนต่างอยู่คนละทิศคนละทางนานๆทีเจอกันทีดังนั้นความหวานความแบบความฮอตความแบบมี passion เนี่ยมันอาจจะลดลงไปน้อยลงไปนะคะหรือว่ามันมีเหตุจำเป็นที่คู่ของคุณเนี่ยต่างคนต่างต้องไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนก็เป็นไปได้นะคะแล้วมันมีความเหนื่อย ไปทำงานนู่นนี่มันก็เหนื่อยอยู่แล้วนะคะก็เลยรู้สึกว่า พอทำงานเสร็จอยากกลับบ้านอยากพักผ่อนอยากอยู่เงียบๆในห้องมืดๆอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เนาะมาดูต่อไปค่ะไพ่7ดาบที่วางเปิดมาได้เนี่ยบางคนนะคะ ที่อยากอยู่คนเดียวอยากเป็นโสดก็ได้ อาจจะเพราะว่าเคยโดน cheating มาก่อน เคยโดนนอกใจมาก่อนก็เป็นไปได้นะคะหรือว่าความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่นะตอนนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ปิดๆอะหลบๆซ่อนๆมันก็รู้สึกแบบเหนื่อยหน่าย มันไม่อยากที่จะหลบๆซ่อนๆอยู่แล้วนะคะดังนั้นตอนนี้คุณก็รู้สึกว่าถ้ามันต้องหลบๆซ่อนๆต่อไปอะอยู่คนเดียวดีกว่าไหม นะคะเพราะการหลบๆซ่อนๆนะคะบางทีมันอาจจะมีเรื่องของคนอื่นเข้ามาเกี่ยวด้วยไงมันไม่ใช่แค่มีแค่คุณสองคนก็เป็นไปได้ค่ะอาจจะเป็นคุยกันในที่ทำงานก็ได้หรือว่าเขาคนนี้อาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วนะพอมันอยู่ในสถานการณ์แบบนี้มันรู้สึกว่าเจ็บช้ำน้ำใจมันก็อยากอยู่ กลับมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองไหมมาให้คุณค่ากับตัวเองไหมนะคะเนี่ย มารักษาตัวเองก่อนไหมคือมากอดตัวเองก่อนไหม นะ อารมณ์ประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะคะอีกอันนึงค่ะมีไพ่5เหรียญนะคะคุณอาจจะมีประสบการณ์ช้ำรักมาก่อน นะคะ คู่ของคุณเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ใส่ใจอะไรกับคุณมากนักนะคะแล้วทำให้คุณเนี่ยต้องวิ่งตามความรัก พอมันวิ่งตามเขาอะมันเหนื่อยเนอะ อย่างเช่นนะคะกวางก็ต้อง ยกตัวอย่างให้พวกคุณได้เห็นภาพนะคะอย่างเช่น การที่ ตัวคุณกับตัวเขาเนี่ยอยู่ห่างไกลกันแล้วคุณจะต้องมานั่งรอโทรศัพท์เขานั่งรอการติดต่อกลับมาของเขาเนี่ยบางทีอ่ะคุณไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะต้องมานั่งพะวงว่าเดี๋ยวเขาจะมาเวลาไหนเดี๋ยวเขาจะติดต่อมาตอนไหนอะไรแบบนี้ค่ะมันเหมือน เสียพลังงานชีวิตไปอะ แล้วก็เสียเวลาชีวิตของตัวเองด้วยนะคะ นะมันทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ยมัน เราไม่มีค่าขนาดที่เขาไม่มาสนใจเลยเหรอ แม้กระทั่งแบบ ตอบไลน์นิดนึงวินาที2วินาทีเราไม่มีค่าขนาดนั้นเลยเหรอมันก็มีความรู้สึกเหนื่อยเนาะ เหนื่อยมากกับความสัมพันธ์นี้เหนื่อยอยากพักผ่อนอยากอยู่กับตัวเองไม่อยากที่จะคุยอะไรกับใครมากมายนะคะในช่วงนี้ไพ่ The Star ค่ะ ไพ่ The Star นี่คือการแบบ healing yourself ค่ะก็คือการเยียวยาจิตใจของตัวเองค่ะเหมือนหยุดพักอะ ถอยออกมา แล้วก็ลองคิดดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะคะว่าเราควรจะทำยังไงดีมันแบบที่ผ่านมาเนี่ย เราเป็นใครในชีวิตเขาอะไรเงี้ยมันเหมือน ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่แบบคิดทบทวนนะคะ ว่าเราได้ประโยชน์จากความสัมพันธ์นี้มากน้อยขนาดไหน บางคนเนี่ยคบกันนะมันก็มีการดูแลซึ่งกันและกันเนาะ แต่พอมาเป็นอันเนี้ยมันเหมือนแบบ โดนทอดทิ้งอ่ะ ไม่ค่อยได้ใส่ใจกันเท่าที่ควรจากเมื่อก่อนอาจจะเคยมีความหวานแหละเคยมีความรักให้กันมากมายแหละ แต่ณตอนนี้ทำไมมันห่างออกไปเรื่อยๆ เราต้องมานั่งเฝ้ารอเขาตลอดเวลาคอยไล่ตามเขาตลอดเวลาคอยแบบว่าคิดมากว่าเมื่อไหร่ความสัมพันธ์นี้จะชัดเจนเมื่อไหร่จะแบบไม่ต้องหลบๆซ่อนๆอะไรแบบนี้นะคะหรือว่าไม่ต้องกังวลว่าเขาเนี่ยจะหนีไปคุยกับใครอื่นหรือแบบนี้บางทีมันเหนื่อยค่ะ อารมณ์ประมาณนั้นค่ะโอ้ทำไมช่วงนี้นะคะกวางเพิ่งทำคลิปของชาวธาตุไฟไปนะคะแล้วก็ชาวราศีเมษไปนะ อันเนี้ยเป็นคลิปที่มีความเหนื่อยเหมือนกันค่ะชาวธาตุน้ำก็เช่นเดียวกันมีความอยากอยู่คนเดียว มาดูต่อนะคะว่ามีสถานการณ์อะไรที่ไพ่อยากบอกบ้างค่ะมีไพ่ Knight of Cups ค่ะตามด้วยStrength นะคะแล้วก็1เหรียญค่ะคนที่คุณคุยนะคะอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำด้วยกันเองค่ะธาตุน้ำก็มีราศีมีนกรกฎแล้วก็พิจิกค่ะเช็ควันที่เช็คราศีได้ด้านล่างเนาะอ่ะแล้วมีอีกใบหนึ่งค่ะก็เป็นชาวราศีสิงห์ค่ะ ดูจากไพ่เนี่ยทั้ง Strength นะคะแล้วก็ Knight of Cups เนี่ยคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยเขาไม่ค่อย ธรรมดาสักเท่าไหร่เป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าชู้นะคะอาจจะ บางท่านบางคนเนี่ยอาจจะไปเจอคนที่เขาวางตัวกับเพศตรงข้ามไม่ค่อยดีนะ วางตัวไม่ถูกวางตัวไม่เป็นอะไรแบบเนี้ยนะคะ มันทำให้รู้สึกว่าทำให้ดูลุคเขาเนี่ยมันดูเจ้าชู้ก็ได้นะ ดูเหมือนเขาคนนี้นะคะยังคงแบบ หาความรักไปเรื่อยอยู่เลยอะค่ะ อาจจะเป็นคนชอบเตาะแม้ชอบแบบพูดจา ยียวนพูดจาขี้เล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆกับคนทั่วไปด้วยค่ะซึ่งมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่สบายอกสบายใจนะคะ ส่วน ใครนะคะที่ไม่ได้คุย ส่วนสำหรับใครที่นึกถึงคนที่ห่างหาย มาพอสมควรเนี่ยกวางคิดว่าในช่วงนี้ก็มีโอกาสที่เขาจะติดต่อกลับมาหาคุณนะคะอยากรู้ข่าวคราวเกี่ยวกับตัวคุณนะคะว่าตัวคุณนั้นเป็นยังไงบ้างนะคะหรือว่าเขาเห็นคุณเนี่ยเริ่มต้นใหม่ไปแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมีความรักเสมอไปเนอะเริ่มต้นคือแบบมีชีวิตดีๆคุณมีความสุขสดใสอะไรเงี้ยเขาก็ยังอยากที่จะเข้ามา เขามักจะแบบเข้ามาในช่วงเวลาที่คุณแบบตั้งตัวได้ อะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะคะส่วนใครที่ มองหาในเรื่องของอนาคตข้างหน้านะคะคนโสดนะกวางคิดว่าถ้าคุณเปิดใจนะหลังจากที่คุณเยียวยาจิตใจตัวเองแล้วนะคะรู้สึกว่าอยากออกจากบ้านแล้วอยากจะพูดคุยกับคนอื่นแล้วนะคะมีโอกาสที่จะมีความรักใหม่ๆเข้ามาค่ะ นะ มีความรักใหม่ๆเข้ามาคนนี้เขามีโอกาสที่จะแบบเข้าใจจิตใจคุณเทคแคร์คุณกวางคิดว่าคนนี้เข้ามาหาคุณในแบบไม่เหงาอ่ะ ไม่ทำให้ชีวิตคุณเหงาอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็คิดว่ามีโอกาสที่ความรักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นความรักที่มั่นคงนะสดใสมั่นคงเดี๋ยวเรามาดูทิศทางความรักกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับคนที่แบบมีปัญหาอยู่ตอนนี้สรุปแล้วอ่ะมันจะดีขึ้นไหมคะคุณกวางเนาะหรือว่า ความสัมพันธ์เนี่ยมันจะชัดเจนขึ้นไหมอ่ะเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะคะ มาดูทิศทางความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นค่ะมีไพ่ Queen of Swords ค่ะตามด้วยไพ่ Death ค่ะแล้วก็ไพ่ Knight of Swords ค่ะตามด้วย The World ค่ะ กวางคิดว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันมีโอกาสที่จะดีขึ้นนะคะแล้วก็ปัญหาต่างๆเนี่ยมันจะหมดไปมันจะแบบหายไปได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะคุณต้อง เหมือนเปิดใจให้กว้างด้วยค่ะมีแบบ Open Mind เนอะว่า อยากที่จะรับการแก้ไขอยากที่จะเปิดใจให้เขาเข้ามาเพราะบางทีนะตอนนี้คุณรู้สึกว่าอยากอยู่ตัวเองอยากอยู่กับตัวเองอยู่อยากอยู่คนเดียวไม่อยากที่จะคุยกับใครพอเมื่อเราตั้งการ์ดแบบนี้แล้วอะค่ะคนที่เขาเป็นห่วงเรานะคะเขาก็ไม่สามารถเข้าไปได้บางทีเราอาจจะต้องลดการ์ดลงบ้างนะคะเพื่อให้เขาเข้ามานะคะแล้วไพ่อะก็แนะนำว่าทิศทางความรักเนี้ยถ้าอยากให้ไปได้ดีดีที่สุด เราต้องเกิดการสื่อสารและพูดคุยค่ะ นะแล้วพูดคุยอย่างเข้าอกเข้าใจ นะคะ พูดคุยอย่างเข้าอกเข้าใจแล้วปัญหาทุกอย่างจะจบและหมดไป กวางเข้าใจแหละว่าตอนนี้คุณน่ะจะมีความรู้สึกว่าอยากอยู่คนเดียวเงียบๆนะคะแต่ไม่ต้องกลัวค่ะว่ากวางคิดว่าเขาคนนั้นนะคะ นะเขาคนนั้น อยากที่จะเข้าหาคุณมากๆเลยค่ะอยากที่จะเข้าหาคุณนะหรือมันอาจจะสลับกันก็ได้นะคะณตอนนี้ถ้าเขาอะเงียบอยู่อยากอยู่คนเดียวปลีกวิเวกมากๆนะคะคุณต้องพยายามทำตัวคือเข้าหาเขา พยายามเข้าหาเขาเยอะๆค่ะแล้วก็พูดคุยกับเขาเยอะๆนะคะ กวางคิดว่าทิศทางความรักในเดือนนี้ของคุณจะปลอดภัย จะดีขึ้นนะแต่ว่าทุกอย่างมันก็ต้องใช้ ระยะเวลาแล้วก็ความเข้าใจนะคะ มาดูต่อค่ะว่ามีเรื่องราวอะไรบ้างนะคะมีไพ่1เหรียญค่ะแล้วก็ตามด้วยอัศวินถือเหรียญค่ะแล้วก็ Magician ค่ะ เมื่อคุณปรับความเข้าใจกันแล้วเมื่อต่างคนต่างแบบ เปิดใจกันแล้วนะคะกวางคิดว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะจะมีความมั่นคง มากขึ้น นะคะนี่มีความมั่นคงมากขึ้น เหรียญน่ะเหรียญแสดงถึงความมั่นคงค่ะจะมีความมั่นคงมากขึ้นนะ แล้วก็มีโอกาสที่ความรักความสัมพันธ์เนี้ยจะมีความชัดเจนนะคะแล้วก็ เป็นการคบกันแบบระยะยาวค่ะสำหรับใครที่แบบอยู่ห่างกันเป็นแบบ long distance เนอะนะกวางคิดว่ามันจะ มีข้อตรงกลางอ่ะ มีข้อตรงกลางที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ยสามารถไปด้วยกันได้ดีแล้วก็รู้สึกว่ามันมีความมั่นคงเราก็เชื่อใจเขาเขาก็เชื่อใจเราอะไรเงี้ยแล้วก็ความรักเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ลดน้อยลงไปความรักก็ยังอยู่นะคะ นะกวางขอนิดนึงค่ะว่าในมุมมองของเขานะคะเขาคิดความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างนะคะกวางขอสัก3ใบนะคะ2ถ้วยค่ะ นะแล้วก็คิงถือเหรียญค่ะ ตามด้วย Queen of Cup ค่ะ ถามว่าในมุมมองความสัมพันธ์ในความคิดของเขานะตอนนี้ค่ะ เขาคิดว่าคือคุณเนี่ยคือคนที่ใช่นะ คุณคือคนที่ ควรค่าแก่การที่ไฟท์มาแก่การที่เขาที่เนี่ยมันมีไพ่อันเนี้ย เนี่ย อันเนี้ยอยู่เขาจะพยายามทุกวิถีทางเพื่อที่จะเข้าถึงตัวคุณนะคะพยายามที่จะทำให้ความรักครั้งเนี้ยมันไปรอดเพราะตัวเขาคิดว่าคุณเนี่ยคือคนที่ใช่เลยคือคนที่แบบถูกสเปคนะคะถ้าถามว่า3ใบเนี้ยสามารถพูดถึงความรู้สึกได้ด้วยนะตอนนี้เขามีความรู้สึก รักคุณนะ ชอบคุณนะคะแล้วมีความมั่นคงกับคุณด้วยนะ แล้วก็ตัวเขานะคะณตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครคุณกำลังคบกับใครสักคนหนึ่งที่ยังไม่ค่อยมีความมั่นคงสักเท่าไหร่เนี่ยเรื่องของการเงินเรื่องของการงานเนี่ยเขาก็จะพยายามที่จะอัปเกรดตัวเองพยายามที่จะเพิ่มคุณภาพชีวิตตัวเองให้ทัดเทียมกับคุณ ให้ดูแลคุณได้ด้วยนะคะ มันดีแบบนี้เลยนะไพ่3ใบนี้ขึ้นมาคือน่ารักมากเลยอะ ค่ะ เห็นอยู่เนอะเมื่อกี้กวางเปิดให้ดูเลยนะคะ มาดูไพ่แนะนำกันนะคะไพ่แนะนำใบแรกเขาบอกว่าให้เราช่วยกันสนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะณตอนนี้เขาอาจจะมีความแบบเงียบเหงาปลีกวิเวกมีความเศร้าอยากอยู่คนเดียวไม่สนุกสนานไม่กระฉับกระเฉงเลยนะคะมีตัวเราเท่านั้นแหละค่ะที่สามารถดึงเขาออกมาจาก บับเบิ้ลตรงนั้นได้ออกมาจากห้องตรงนั้นได้นะคะเข้าไปคุยกับเขานิดนึงนะคะว่าในตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างคำถาม basic เลยค่ะนะคะคำถาม basic ที่มันสามารถ ทำให้คนฟังเนี่ยมันรู้สึกอบอุ่นได้นะคะอย่างเช่น ตอนนี้โอเคหรือเปล่า เหนื่อยไหมวันนี้ ทานข้าวหรือยัง แค่นี้เอง basic มากๆเลยค่ะ นะคะนะใช้คำพูด basic พวกนี้นะคะสร้าง แรงให้เขาได้เดินหน้าต่อไปหรือไม่ค่ะอันนี้ง่ายๆอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าคุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่า ไม่โอเคกับการที่ถูกเนื้อต้องตัวเนาะก็สามารถแบบไปจับมือเขานะคะเนาะจับมือเขาว่าเป็นยังไงตอนนี้โอเคไหมนะคะตบไหล่ก็ได้นะคะโอบไหล่ก็ได้หรือแบบเราถ้าโอเคหน่อยก็ลองกอดดูนะคะสิ่งเหล่านี้กวางคิดว่ามันแสดงออกถึงความรักความอบอุ่นความห่วงใยได้นะคะ มาดูอีกใบหนึ่งเขาบอกว่า ความเชื่อใจค่ะ สำหรับคนที่แบบอยู่ห่างไกลกันนะคะ พื้นฐานเลยต้องมีความเชื่อใจกันมันจริงแล้วมันไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ที่อยู่ห่างไกลอะความสัมพันธ์อยู่ใกล้ๆกันเนี่ย ก็ต้องมีความเชื่ออกเชื่อใจกัน นะคะ เราจะต้องไม่เอ๊ะตลอดนะคะ <laughs> เราต้องแบบไม่เอ๊ะตลอดคือแบบเขาไปทานข้าวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเราเอ๊ะเฮ้ยไปทานข้าวกับเพื่อนคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยแบบนี้มันก็รู้สึกทำให้คนรอบข้างอึดอัดนะคะ คนเราอ่ะ อยากอยู่ด้วยความสบายใจถูกไหมคะ ถ้าเราเป็นคนที่แบบสร้างปัญหาให้กันและกันไม่มีใครอยากอยู่กับเราหรอก ถ้าเราเป็นคนขี้วีนถ้าเราเป็นคนขี้หงุดหงิดมีใครอยากอยู่กับเราไหมคะไม่มีค่ะที่พูดเพราะว่าเมื่อก่อนกวางเป็นแบบนั้นค่ะ <laughs> สมัยกวางแบบเรียนมหาลัยขี้หงุดหงิดมากขี้วีนมากนะคะไม่มีใครอยากอยู่ด้วยค่ะเราอาจจะต้องปรับตัวนะคะคนที่อยู่ข้างๆที่ใกล้ชิดเราเป็นแฟนเราเป็นสามีเราเป็นภรรยาเราที่เขาไม่พูดอะไร นะคะ อาจจะเพราะว่าเขาเคยชินนะคะเขาเกรงใจเรา แต่เราอย่าทำแบบนี้กับเขาบ่อยๆนะคะ มันไม่ดีมันไม่ควรนะอันนี้ก็เป็นไพ่แนะนำค่ะเดี๋ยวกวางขอเปิดไพ่อันนี้นิดนึง ไพ่ข้อความนะคะอยากรู้ว่ามีอะไรที่เขาอยากจะฝากบอกถึงคุณไหมนะคะ กวางขอสัก3ใบนะคะเราไม่อยากเสียเธอไปนะคะ นะ I can't live without you นะ มันไม่ใช่ว่าเราไม่อยากคุยแต่เราคุยไม่เก่งและไม่รู้ว่าจะคุยอะไร กวางคิดว่ามันก็ออกไปทำนองในสถานการณ์วันนี้นะคะว่าณตอนนี้เขาอาจจะเป็นทำตัวไม่ถูกอยากอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้นะคะดังนั้นถ้าคุณเป็นคนที่เข้าสังคม แล้วเขาไม่เข้าสังคมเราอาจจะสอนเขาทีละนิดก็ได้ค่ะ ลองดูไหมลองคุยลองคุยกับเราก่อนนะคะออกไปข้างนอกบ้างอะไรแบบนี้ แบบทีละนิดทีละหน่อยนะคะ มาดูต่อนะคะเราจะพยายามทำให้เธอเห็นถึงความชัดเจนของความสัมพันธ์นี้นะคะ กวางคิดว่ามันโอเคนะกับการที่คุณสองคนน่ะพยายามปรับตัวเข้าหากันค่ะนะแล้วก็หาจุดยืนให้กันและกันนะคะ ความรักความเข้าใจแล้วก็การเคารพซึ่งกันและกันเนี่ยกวางคิดว่ามันเป็นเบสิกพื้นฐานนะคะที่จะทำให้ชีวิตคู่เนี่ยอยู่รอดนะคะ วันนี้กวางต้องขอตัวเดี๋ยวก่อนสิคะกวางฝากไว้นิดนึงค่ะท่านใดสนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะตอนนี้กวางเปิดรับคิวนะก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างค่ะหรือว่าจะแอดไลน์เลยค่ะใส่ตัวแอดนะคะแล้วก็ kwangtarot ค่ะ กวางฝากกดไลค์นะคะแล้วก็กดติดตามกวางด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กวางด้วยค่ะวันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ